สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ BOTCHANA .com อีกเช่นเคย <laughs> มาผู้ชมเรามาเจออีกแล้วนะครับผมมาเจอกันทุกครั้งต้องทำกำไรกันทุกทีทุกครั้งไปเลยกับเว็บ BOTCHANA นะโอเคขอแนะนำหนึ่งสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจจะลองทดสอบมาลองเล่น BOTCHANA ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยที่แอด BOTCHANA มีด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA add เข้ามาสอบถามกันได้เลยไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะจ๊ะนะโอเคมาผู้ชมวันนี้ผมมาพร้อมทุน 106,442 ตรงนี้เลยนะครับเครดิตของผมตรงนี้นะและเกมที่เราจะเล่นกันในวันนี้ผมดูจากกราฟสถิติแล้วเนี่ยรูเล็ตค่อนข้างที่จะน่าเล่นนะครับผมเราเข้าไปที่รูเล็ตกันเลยนะโอเคมาเข้ามาแล้วนะครับเจอกราฟอย่างนี้ผมจะ red black ไปนะแล้วก็รูปแบบการเดินเงินผมจะเดินเงินที่ลาบูแชร์เน้นจบเร็วจบไวกำไรงามต้องไว้ใจลาบูแชร์เท่านั้นนะส่วนกำหนดกำไรเป้าหมายวันนี้ผมจะเอาสัก 35,000 ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ขาดทุนไม่เกิน 30,000 30,000 ผมเอาเต็มๆไปเลย ประมาณนี้นะผู้ชม <laughs> โอ้โหมันอาจจะน้อยกว่านะครับผมถ้าคูณกันไปแล้วเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรผู้ชมไม่เป็นไรเอาประมาณนี้นะครับเต็มๆไปเลยแล้วก็ ชิปเริ่มต้นของผมจะเริ่มต้นไปที่ 2,000 2,000 อ่ะ 2,500 ละกันผู้ชม 2,500 ละกันนะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สร้างบอร์ดไปเลย พอสร้างบอร์ดเสร็จแล้วก็เริ่มบอร์ดเลยครับเพื่อเป็นการเสียเวลาในการทำกำไรให้กับเรานะโอเคดูเหมือนว่าตาราง สถานะการเล่นของเขากำลังเล่นกันอยู่นะเดี๋ยวเรารอเขาจบตานี้สักครู่ก่อนนะผู้ชม โอเคผู้ชมมาในตาที่59ตัวที่71นะครับรอบนี้บอทบอกว่า red มาแน่นอนและเราก็ลงไปที่ red เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวมารอดูกันว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรและผลออกมาเป็น black ชนะไปนะผู้ชมโอ้โหน่าจะได้นะครับผมมารอบแรกก็แพ้ไปเลยนะเราเสียกำไรไปที่ 7,500 นะครับผมไม่เป็นไรผู้ชมไม่เป็นไรเพิ่งรอบแรกเองนะครับผมอันนี้เพิ่งรอบแรกเองนะเพิ่งไม้แรกเอง <laughs> ยังเหลืออีกตั้งหลายไม้นะครับผมแน่นอนว่ากว่าจะถึงกำไรเป้าหมายของเราน่าใช้ระยะเวลาแล้วก็หลายไม้หน่อยนึงนะ โอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งบอร์ดไว้ให้เขาทำกำไรให้กับเรานะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันทีตอนถึงกำไรเป้าหมายนะตอนนี้ผมจะ fast forward ไปนะครับ3 2 1ไปเลย เอาละครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าเราจะมาถึงกำไรเป้าหมายที่เรียบร้อยแล้วนะนี่บอทอยู่ทำงานไปแล้วผู้ชมเดี๋ยวเรา refresh หน้าสักรอบนึงนี่ผู้ชมดูที่กระเป๋าตังค์ผมนะครับโอ้โหมาแล้วกำไรของเรามาแล้วนะครับผมดูกระเป๋าตังค์ผม 141,412 ตรงนี้เลย 141,412 ตรงนี้เลยนะผู้ชมนะโอ้โหมันจะมี lucky coin ด้วยนะหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอเคเดี๋ยวดูที่ประวัติการเล่นสักหน่อยนึงปั๊บ ข้อมูลการเล่นนะตรงนี้เลยนะผู้ชมโอ้โหเล่นไปทั้งหมดนะผู้ชมตรงนี้นะครับผมเล่นไปทั้งหมด7รอบนะครับผมเล่นไปทั้งหมด7รอบโต๊ะที่เล่นรอบล่าสุดก็โต๊ะที่71ชิปที่ลงรอบล่าสุด 10,000 กำไรรอบล่าสุด 10,000 นั่นเองผู้ชมโอ้โห ว้าวนะมารวดเร็วจนทันใจจริงๆนะ7ไม้เองนะผู้ชมนะรูเล็ตตอนนี้ของเราวันนี้ ลิ้นพันกันไปหมดเป็นไรไม่รู้นะฮะ <laughs> โอเคมา เดี๋ยวเราไปดูที่กราฟรายได้สักหน่อยนึงกว่านะมาเริ่มจากตรงนี้แล้วก็เสียมาในเกมแรกนะครับเราจำได้แล้วก็ได้กำไรมาแล้วก็เสียมากำไรเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาจบตรงนี้นะ กำไรรอบล่าสุด 10,000 กำไรสะสม 35,000 นะครับผมกำไรสะสมทั้งหมด 35,000 นะโอ้โหนึกว่าจะมี lucky coin แต่จริงๆแล้วนะครับผมก็เป๊ะๆเด๊ะๆกันไปนะโอ้โหไม่แจกแล้ววันนี้BOTCHANA ไม่แจกเราเลยเนาะ <laughs> โอ้โหจะให้BOTCHANA แจกอย่างเดียวนะครับผมไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ถือว่าได้แบบเต็มกราฟเต็มคาราเบลกันเลยนะผู้ชมนะ เอาเด้เอาเด้นะก็จบกันไปแล้วนะผู้ชมจบกันไปแล้วสำหรับเจ้าBOTCHANAนะสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับผมที่ดูอยู่ก็ถ้าอยากจะลองสูตรนี้ก็เอาไปลองไปทดสอบกันได้เลยนะครับผมนะผมไม่หวงวิชาอยู่แล้วนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูกราฟรายได้กันให้ดีไม่ใช่กราฟรายได้ดิกราฟรวมบอทนะครับผมกราฟตรงนี้นะกราฟการเล่นของบอทเขานะดูให้ ดีๆเป็นไรเนี่ยลิ้นเป็นไร <laughs> ดูให้ดีๆนะครับผมดูให้ดีๆแล้วก็ลงนะครับผมถ้ากราฟไม่ดีก็อย่าเพิ่งลงนะครับรอจังหวะก่อนนะรอจังหวะที่เราจะได้ทำกำไรกันอย่างเต็มที่นะครับตรงนี้ก็นะฝากไปด้วยนะสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากลองมาทดสอบมาลองเล่นBOTCHANAก็สามารถเล่นไลน์เข้ามาสอบถามมันได้เลยที่แอดBOTCHANAแมด้านหน้าด้วยแอดBOTCHANAแอดเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะจ๊ะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะผู้ชมนะโอเคสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับไปคลิปหน้าผมมีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆก็ฝากติดตามในช่องนี้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ